ก็ เวลาโดยประมาณ6โมงตรงนะคะกับรายการอาจารย์หม่า World Wide รายการสนทนาแบบเรียลลิตี้ โดยทีมงานของอาจารย์หม่าเพื่อเปิดโลกทัศน์ท่านให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็น
เออ
วันที่
เฮ้ยเราถึง
เขาเรียกว่าอะไรถ้าพูดถึง
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมสิ
<laughs> พรุ่งนี้นะครับ
เนี่ยจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยตาโตจะใส่ชุด ฟินิเล่
ฟินาเล่
ชุดที่จะนำไป ทำพิธี
<laughs>
ในหลุมแซกี
เอาอย่างอลังการเลยนะเออ
ใช่แต่ว่าก็เดี๋ยว ยังไงดีจะถ่ายวิดีโอ
เออ
ไว้เนาะ
เออเออ
ว่าคือพรุ่งนี้ เราจะมีพิธีแซกีต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุด
พรุ่งนี้ เออ
สำหรับชีวิตเราเลยนะเหมือนกัน
ได้ นั่นคือความสำคัญนะ
ในช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายนะครับ
เอ๊ะพรุ่งนี้ไลฟ์ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ ถ้าเราอาจจะไลฟ์เจาะของเราได้
อ๋อ
แต่ว่าอย่าเลยนะแล้วเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศไปฝากแล้วกันเพราะเราเองก็ไม่ว่างไง
นะ คือ ใช่ใช่ก็อาจจะเป็นการสงวน สิทธิ์นิดนึงพรุ่งนี้สำหรับผู้ที่เข้าพิธีแซกีแต่ว่าตาโตจะ ประมวลภาพ
เออ
ให้หลังจากนั้นแล้วกันนะแต่ว่าให้ทุกคนรู้กันไว้ว่าพรุ่งนี้เป็นวันดี
ก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งสำหรับ ขั้นตอนแล้วกันนะสำหรับคนที่จะมาทำนะป๋าบอกไว้เผื่อคนอื่นฟังไว้ด้วยแล้วก็
อืม
จะได้เข้าใจนะว่าเรามีระบบรักษาความปลอดภัยแบบยอดเยี่ยมนะครับ
ค่ะ
คือเวลามาถึงณบริเวณที่เราจะมาทำพิธีนะครับเราจะมีการคัดกรองก่อนนะ มีการทำ swab test ก่อนนะครับ
อืม
ถ้าผ่านแล้วถึงจะสามารถเข้ามาในบริเวณพิธีได้นะครับ
ค่ะ
ถ้ายังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบเนี่ยเราจะไม่อนุญาตให้เข้ามาในบริเวณที่ทำพิธี
อือหือ
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าทุกคนเนี่ยเวลามาต้องเผื่อเวลานิดนึงก่อน มาตรวจคัดกรองโควิดกันให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากตรวจคัดกรองเสร็จปุ๊บเราก็จะมาจัดให้นั่งในที่ของตัวเอง
อืมอืม ค่ะ
นะก็แบบโซเชียลมากประมาณห่างสัก 2-3 เมตรต่อหนึ่งคนเลย
อืมก็เหมือนนั่งห่างกันแบบเนี้ยป๋ากับตาโตเนี่ยห่างกัน
นั่นแหละครับแล้วก็ขอความกรุณาคือใส่หน้ากากตลอดงานเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ ทั้งหมดเลยในบริเวณที่ทำพิธีเนี่ย ช่วงพรุ่งนี้ก่อนที่จะทำพิธีเนี่ย เขาจะมีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อทั้งหมด
อืม
นะ
ค่ะค่ะ
ทั้งตั้งแต่โต๊ะนั่งเก้าอี้นั่งบริเวณที่ทำพิธีทุกอย่างเนี่ยก็จะมีการฆ่าเชื้อหมดเลย
อืม
นะ พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ ทุกคนก็มาณจุดที่พร้อมเพรียงกันแล้วก็ท่านอาจารย์ก็จะทำพิธีให้
ค่ะ
ตามฤกษ์ยามที่ท่านอาจารย์กำหนดนะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับพรุ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ใครอยากทำนะครับหรือ มีโอกาสยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ดูว่าท่านอาจารย์จะประกาศยังไง
ค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ถูกเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ที่เมืองนอกเนี่ยเขาเริ่มปลดล็อกแล้วไงตาโต
ใช
เพราะฉะนั้นคนที่เขารออยู่ที่นู่นเนี่ยท่านอาจารย์ก็บอกแล้วว่าสำหรับใครที่รอที่จะมาทำเนี่ยแล้วก็มาถ้ามาได้นะครับ
่ อืม
แล้วก็มันมีฤกษ์ยามที่เป็นมงคลเนี่ยท่านอาจารย์จะทำให้นะ
ก็คือแจ้งกับคุณโอไว้แล้วสมมติว่าใครที่ดูอยู่ตรงนี้ว่าอุ๊ยอาจจะมีอีกหรือเปล่าหรือมีพื้นที่เหลือให้ไหมลองติดต่อคุณโอไว้ก่อนแต่ว่าไม่ทันพรุ่งนี้
แจ้งคุณโอไว้แจ้งคุณโอไว้แล้ว หรือจะ ไม่ทำพรุ่งนี้แล้วอันนี้ก็คือในรอบถัดไปแล้วล่ะนะ
อ่า
เพราะว่าท่านอาจารย์เขามีการไว้ให้สำหรับคนที่มาจากต่างประเทศที่จองเข้ามา
อืม จากต่างประเทศเพราะฉะนั้น ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยรอบหน้าลองขอเกาะคนต่างประเทศไปด้วยได้ไหมเพราะว่าจริงๆเขาก็มีการจองมาถูกต้องไหมคะ
ก็ได้ ใช่ใช่คือถ้าทำคนเดียวกับทำ 4-5 คนมันก็เหมือนกัน
เออโอเค
นึกออกไหมก็คือเราก็อาศัยเรื่องงามยามดีพร้อมๆกันนั่นแหละอาจารย์ก็จะได้ทำให้
เข้าใจ อ่า ไปกับเขาอืม
ยังไงก็ลองติดต่อคุณโอมาแล้วก็วันนี้เนี่ยวันนี้เองเนี่ยท่านอาจารย์ก็มาตรวจความเรียบร้อยนะ
ค่ะ
แล้วก็มาอธิบายข้อมูลให้ป๋ากับตาโตฟังเพิ่มเติม
อืม
ข้างหลังเราเนี่ยคือศาลาเหวินช่าง
ค่ะ
นะครับ แล้วโทนสีที่เราใช้เนี่ยท่านอาจารย์เขาเป็นคนกำหนดเองว่า
อืม
แบบ เป็นแบบนี้ โทนสีเป็นอย่างนี้บริเวณรอบนอกเป็นแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
งั้นท่านอาจารย์ตั้งใจจะทำให้มันมีองค์ประกอบของพลังของห้าธาตุด้วย นะเนื่องจากว่ามันเป็นต้นทาง
น่า อืม
ของ พลังที่มา
จาก น้ำสายน้ำตั้งแต่น้ำประตูเมืองท้องมังกรไล่มาค่ะ
ของมังกร แล้วก็มาทางนี้ใช่ไหม เหมือนอย่างน้ำประตูเมืองเนี่ย
อืม
เวลาพลังเข้ามาปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็มีมันดาราห้าธาตุไว้
ใช่ค่ะใช่ใช่
นะมีไฟ
อ่า
มังกรนะไฟเลข 8 ไฟควงเลข8เนี่ย
ไปควงอ่าฮะ
ก็เป็นตัวบ่งบอกนะ
ค่ะ
คือ ป๋าเคยอธิบายไปแล้วว่าไอ้ด้านหน้าบ้านเนี่ยหรือว่าหมิงถังหรือว่าส่วนกวนเนี่ย เป็นการแจ้งเจตจำนงให้พลังมันเข้าใจว่าเราต้องการอะไร
อือฮึ ค่ะ
แล้วที่นี่เป็นยังไง
อืม
นะครับและนี่ก็คือการเพิ่มพลัง ให้มันเป็นหยางมากขึ้นนะครับให้มันเป็นมงคลมากขึ้น
อืม ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่ท่านอาจารย์เอามารวมไว้ถ้าจะทำซ้ำแบบเดิมมันก็ดู
อ้าวมันก็เหมือนกันอย่างอาจารย์ไม่มีทำซ้ำค่ะมันคืออะไรที่เป็นชิ้นเอก
ไม่มีทำซ้ำ ถูกครับ
ชิ้นนั้นก็จะเป็นชิ้นเอกของพวกเรา
เอก ของบริเวณพื้นที่นี้
เออ
เป็นศาลาเหมือนช่างนี้นอกจากเป็นเหมือนช่างแล้วในตัวของศาลาแล้วก็องค์ประกอบรอบๆเนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบของห้าธาตุนะ
ค่ะ อ่าฮะ
เริ่มจากหินเนี่ยที่พวกเรานั่งอยู่เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือธาตุดิน
อ่าเริ่มที่ธาตุดินอยู่แล้วแน่นอน
นะโอเคตรงเสาเองนะเสาศาลาเหมือนช่าง
อ่างั้น ค่ะ
แล้วลงลูกกงราวที่เป็นสีทอง
คือดินจะให้โลหะ
โลหะแล้วก็เสา ศาลาเนี่ยเป็นเสาทรงกลม
อ๋อก็เป็นธาตุโลหะ
ถูกต้องอาจารย์เขาตั้งใจให้มันเป็นทรงกลมื
อ มค่ะจากโลหะให้น้ำ
นะ น้ำก็คือเสียงน้ำเนี่ยที่เราได้ยินแล้วอยู่อย่างนี้นะครับแล้วท่านอาจารย์บอกว่าเวลาเรายืนอยู่ในศาลาเหวินช่างเนี่ยเราจะเห็นน้ำด้านหน้า
นี่ อืม
อาจารย์ใช้คำว่ากงมันอยู่ในกงของมันกงของมันก็คือมันเป็นน้ำที่อยู่ข้างในตำแหน่งที่ถูกต้อง
เสวียนกงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหมือนอย่างคำว่ากง
นะ กงคือคำว่าพระราชวัง
โอเค
อยู่ในพระราชวังที่ถูกต้อง
อ่าฮะ
คือศาลาเนี่ยแพทเทิร์นมันคือถอดแบบจากหลุม มันจะต้องหันหลังให้ภูเขา
ค่ะ
มันก็คือทิศทางของบ้านเสือ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นพระราชวังหลังบ้านเสือคือดาวแปดน้ำ
น้ำ
มันอยู่ในกรงของมัน
ลงตัว
อันนี้คือน้ำนะ
อืม
ไม้ก็คือองค์ประกอบไม้ที่รอบๆนี้ท่านอาจารย์ตั้งใจใช้ไม้บริเวณนี้คือต้นไผ่
เนี่ย ค่ะ
อย่างที่ป๋าเคยเล่าให้ฟังต้นไผ่เนี่ยเป็นนัยยะของการเจริญเติบโตนะในภาพเขียนของคนจีนเนี่ย
อืม
การอวยพรของคนจีนเขาจะใช้ต้นไผ่
ค่ะ
นะให้โตเป็นขั้นขั้น
อ่าฮะ อืม
นะครับให้ตรง ไม่มีไส้ก็คือไม่คดโกง
อืม อืม
อันนี้ก็คือนัยยะของความรุ่งเรืองนะเนี่ยเห็นไหม
แต่เอ๊ะแต่โตนับได้ด้วยว่าต้นไผ่ในแต่ละจุดที่ท่านอาจารย์ปลูกจะมีอยู่กลุ่มละสี่ต้น ก็จะมีสี่ต้น
เดี๋ยวมันจะแตกหน่อขึ้นมาอีกไม่เป็นไรอันนี้ก็คือแต่ว่าเนี่ยนี่คือทิศทางของมันและรูปแบบของมัน
อืม ค่ะ อือฮึ
นะเสร็จแล้วเป็นไฟก็คือสีของเสา
ชัดเจนสีแดง
ชัดเจนนะก็เป็นสีแดง
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ก็ใช้จำนวน5ต้น
ช่วยต้องเคลียร์นะเรื่องของห้าต้นเรื่องของเลขห้าเพราะว่าเราอยากจะบอกว่าบางทีลูกศิษย์นะต้องเราเข้าใจเขาว่าบางทีเขาบอกอ้าวไหนบอกเลขห้าไม่ดีไงฮะป๋า
เหมือนที่ตาโตเคยเล่าให้ป๋าฟังไงว่า ของเนี่ยถ้ามันเป็นมงคลเลข5เนี่ยดีเหมือนเลข5จักรพรรดิ
ถูกต้องค่ะ
นะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าของชิ้นนั้นมันเป็นอัปมงคล5เนี่ยมันจะกลายเป็นอัปมงคลไปด้วย
อืมที่เราเรียกว่าห้าผีอะไรทำนองนี้อ่า
นะ ทำนองนี้นะ
อ่า
อันนี้ก็คือรูปแบบของศาลาเหวินช่างที่มี5ธาตุเป็นองค์ประกอบ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยอีกอันนี้พิเศษอีกอันหนึ่งก็คือเดี๋ยวมันจะมีตะข่ายดักซับ
อือฮึ
นะ
อ่ามามาด้วย
ตรงนู้นมี3
จ้า
เป็นรูปสี่เหลี่ยม
ใช่ค่ะ
นะ
อ่าฮะ
ตรงนี้มี1
มีหนึ่งเดียว
เป็น 1อันเป็นทรงกลม
ว้าวมีความหมายต่างกัน
นะ 1 4เหวินช่างคือ4
อ่า ค่ะ
1 4คือเหวินช่างพบ1
เหวินช่าง ดาวเหวินช่าง
1 4ก็คือเหวินช่าง
อื
แล้วก็เป็นเหวินช่างที่สมบูรณ์
ม ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมอาจารย์
มีความหมาย
เขาเตรียมไว้ให้เรียบร้อย
ค่ายกลชั้นหนึ่งเลยอืม
เพราะฉะนั้นบริเวณพื้นที่นี้นะเป็นพื้นที่ต้อนรับพลังแล้วก็เป็นการแจ้งเจตจำนงให้พลัง
ค่ะ อือฮึ
ที่นี่ต้องการความ ชนะต้องการความรุ่งเรือง
อือฮึ
ต้องการความสำเร็จนะอันนี้คือคุณสมบัติของเหวินช่าง
ค่ะ อืม
พร้อมกับว่าเวลายืนมองไปเราจะเห็นหินรู
ใช่
ข้างล่าง
อือฮึ
ซึ่ง direction ของหินรูก็จะพุ่งตรงมาที่ศาลาเหวินช่าง
พุ่งมาที่เหวินช่างค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาอีกหน่อยถ้ามันเปิดแล้วเนี่ยเราสามารถเข้ามารับพลังได้นะครับอันนี้อาจารย์ทำไว้ให้นะเราก็ย้ำกันเสมอว่า
อืม อืม ค่ะ อืม
รอใจเย็นอีกนิดนึงตอนนี้กำลังขึ้นโครงสร้างของเทพพิทักษ์
อือฮึ
นะ คือจะมีเทพที่พิทักษ์ปกปักรักษาปีกจักจั่น
นี่
นะในเมื่อมันเป็นจักจั่นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเทพพิทักษ์ก็จะเป็นไม้
ค่ะ อืม
จะเป็นทรงเหมือนกับเป็นเทพเจ้าที่เป็นไม้อะ
ถ้าแถวบ้านเราเรียกเทพารักษ์ไหม
เทพรักษ์ก็ได้ หรือถ้าเราดูหลอดเดลิงเขาเรียกพวกแอน
อ๋อพวกเอนช
นั่นแหละที่เป็นไม้ต้นไม้เดินได้
เอนช ใช่ที่คอยปกป้องป่าทำเป็นเหมือนกำแพงที่ปกป้องคุ้มครองอยู่โซนป่าที่พวกเอนชดูแล
นั่นแหละ
อ๋อ
แล้วใหญ่นะสูงมาก
เอา สูงใหญ่แข็งแรง
นั่นแหละแล้วก็จะมองทอดสายตามองไปบริเวณพื้นที่ปีกจักจั่น
เติบโตได้ เพราะว่าเราเวลาเราดูหนังใช่ไหมสมมุติว่าต่อให้บางทีเรากิ่งหักไปก็งอกออกมาได้ด้วย
หัก งอกใหม่ อันนี้คือความรุ่งเรือง
โอ้ เข้าคอนเซปต์นี่มี
นะ
FC พิมพ์มาว่าได้ความรู้มากค่ะอาจารย์มีคอนเซปต์ในการสร้างงานตลอด
ถูกเพราะว่า
ไม่จบแค่นี้ขอบอกอืม
ทุกอย่างที่ท่านอาจารย์วางไว้ให้พวกเราเนี่ยมันจะสอดคล้องกัน
อืม
แล้ว ที่สำคัญก็คืออย่างที่ป๋าเคยอธิบายแล้วไอ้น้ำตรงเนี้ย
ค่ะ
มันเป็นน้ำล้างอาถรรพ์
ที่ล้นออกไปเนี่ย
ที่ล้นออกไปเนี่ยน้ำ
ค่ะ
ในทิศที่เป็นน้ำล้างอาถรรพ์ที่ท่านอาจารย์ตั้งใจทำไว้ให้เนี่ย
เออ ลอดใต้สะพานต้นมะขามเนี่ย
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีแต่มงคล
อือฮึ
อัปมงคลมันจะถูกล้างไป
ค่ะ
แล้วอีกหน่อยนะเวลาท่านอาจารย์เปิดให้พวกเรามาเนี่ยมาเที่ยวชมที่นี่ได้เนี่ยนะ
อือฮึ
เมื่อวานมีรูปที่ท่านอาจารย์ลงกับคุณหมอที่อยู่ข้างๆใต้ต้นมะขาม
ใช่ค่ะ
อาจารย์บอกว่าให้มายืนตรงนั้นแล้วอธิษฐาน อาถรรพ์ที่ไม่ดีที่ติดตัวมาให้ออกไป
อ่ะ
นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่ง
อ่ะ
ไอ้ตรงนั้นข้ามน้ำข้ามทะเลนั่นคือเปลี่ยนดวงชะตา
เออค่ะ
นะไอ้พลังอัปมงคลที่ติดตัวมาให้หายไปแต่อันนี้เป็นพลังอาถรรพ์ที่ติดตัวมา
อ่าฮะ อืม
ไม่ดีขอให้มันออกไป
พวกอาถรรพ์ให้นึกถึงไอ้ที่เราไม่เห็นมองไม่สามารถมองเห็นได้
ถูก แล้วทำไมมันต้องเป็นไม้มะขามตายพายเห็นไหมตาโตนึกออกไหมอาจารย์เขาไม่ได้วางอย่างเดียว
ค่ะ นึกออก อืม
มันเป็นไม้อาถรรพ์ด้วย
ใช่ค่ะ
เพื่อขับไล่พลังอาถรรพ์
สู้กันน่ะเออ
แล้ววันนี้เราไปตรวจบ้านเนี่ยท่านอาจารย์ก็สอนเรามาเรื่องของคำว่าอาถรรพ์วิชา อาจารย์บอกว่าอาถรรพ์วิชาเนี่ยมันเป็นการสร้างโดยเจตจำนงของผู้กำหนด
อืม
เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยใครเป็นผู้กำหนดอาจารย์เห็นไหมเพราะฉะนั้นอาจารย์ใส่เจตจำนงลงไปที่บริเวณนี้ให้มันเกิดพลังแบบนี้
ท่านอาจารย์ ค่ะ
ลักษณะเทียบเคียงกับการปลุกเสก
อืมอืม
เหมือนอาจารย์เสกวัตถุมงคล
ค่ะ
อาจารย์ก็ใส่พลังประจุเข้าไป
อืม
ตรงนี้ท่านอาจารย์เป็นคนกำหนดว่าให้มันเป็นล้างอาถรรพ์อาจารย์ก็จะกำหนดเจตจำนงของอาจารย์ลงไปว่าให้มันเป็นน้ำล้างอาถรรพ์
อืม ค่ะ เออ
แล้วพอเราเข้ามาในพื้นที่ปุ๊บมันก็จะทำหน้าที่ของมัน
อืม
เพียงแต่ว่าเราระลึกถึงคำที่ท่านอาจารย์บอกว่าล้างอาถรรพ์มันก็จะช่วยล้างอาถรรพ์เราไป
อืม
เจตจำนงตรงนี้คือ14ชัยชนะ
ค่ะ
พอเราเข้ามาเราขอความสำเร็จ
อือฮึ
ขอชัยชนะมันก็จะได้ตามเจตจำนงเนี่ยอันนี้อาจารย์บอกว่าเขาเรียกว่าอาถรรพ์วิชา
อืม
ขึ้นอยู่กับปรมาจารย์ผู้สร้างว่ากำหนดเจตจำนงยังไงในวัตถุมงคลหรือในเคล็ดนั้นๆ
ตาโตกำลังจะบอกว่ามาครบนะเพราะว่าตามสายวิชาของท่านอาจารย์ที่เป็นฮวงจุ้ยเนี่ยที่บอกไว้มี4แผนก
อืม อืม
มี หนึ่งตั้งแต่เคหสถานตรงเนี้ยก็สร้างขึ้นโดยการอิงเขาอิงอะไรทุกอย่างเนี่ย
อืม อืม ชัยภูมิถูกต้อง
ชัยภูมิเหมือนกับการสร้างเคหสถานขึ้นมา
ถูกเหมือนการสร้างบ้าน
อ่ะ ถูกแล้วก็มามีเรื่องของอาถรรพ์วิชานี่คือแผนกที่2ที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้และท่านอาจารย์ก็ทำไว้
อืม ถูกต้อง อ่า อ่า อ่า
ในขณะที่ฮวงจุ้ยในใจ
อ่า
เราเข้ามาอธิษฐานได้ในนี้
ถูก
มีการคิดจินตนาการหรือการขออธิษฐานก็คือเป็นจิต
อืม อืม
เหมือนกัน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ฮวงจุ้ยในใจมาฮวงจุ้ยบนร่างกายจะบอกว่าตอนนี้ฮวงจุ้ยบนร่างกายน่าจะเป็นเรื่องของคนที่มีวาสนาได้ทำแซกี
เออ
เอาเสื้อผ้า DNA หรืออะไรได้มาทิ้งไว้ที่นี่
แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที
เออ แต่ส่มมุติว่าถ้าคนยังไม่มีวาสนามาเนี่ยก็มาเขาเรียกว่ามาทำร่างกาย
ค่อยๆไงค่อยๆให้สะอาด
ทำร่างกายให้ สะอาดได้
แล้วท่านอาจารย์วางไว้มีอุปกรณ์ช่วยเหลือพวกเราเยอะมากเลยนะ
อืม ค่ะ
เมื่อเช้าป๋าพาลูกศิษย์กลุ่มหนึ่งมาเดินนะมาคนที่มาพักแล้วก็
อ่าฮะอ่า
มาท่องเที่ยวทัศนากัน
ค่ะ
หลายหลายคนก็มานั่งคุยให้ฟังว่า เวลาเขามาอยู่ที่เนี่ย เขามักจะได้งานใหญ่ๆ
อืม
นั้นเพราะฉะนั้นเขาเลย ไม่รู้ทุกอาทิตย์ว่าง อยู่ไหนรู้ป่ะอยู่แม่กลอง
แม่กลองคือสมุทรสาคร
สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามเออ
ขับรถมา
อืม
รับพลังมาทุกอาทิตย์ คือรีสอร์ทปิดก็ขอให้มาวนไปที่ล็อบบี้ ซื้อกาแฟสักแก้วหนึ่งแล้วก็กินอยู่ที่ล็อบบี้แล้วก็กลับ เขาบอกว่าเวลาเขาเข้ามาปุ๊บเขาจะได้งานใหญ่ตลอด
อืม อืมอืมอืม
เนี่ยแล้วจนเขามีกำลังนะ
ค่ะ
แล้วก็มาทำไซกีไปแล้วเมื่อวันที่รอบที่แล้ว
อืม ค่ะ
วันนี้มาพักใช้สิทธิ์ทำแซกีมาพักที่รีสอร์ท
เออ
โอ้ป๋าเห็นขนหนังสือเอาไปซื้อหนังสืออย่างเดียวเกือบ 20,000
โอ้
ทุกเล่มเขาบอกว่าเขามาเรียนทีหลังเขาต้องเร่ง speed เขาจะเอากลับไปอ่านก่อนเขาดูรายการเราทุกตอน
อ่าใช่ใช่ใช่ ถ้าอย่างนั้นใครที่บอกว่าเสียดายที่รู้จักท่านอาจารย์น้อยไปไม่เป็นไรคุณก็เร่ง
เราก็ต้องพยายาม
อัพ เออ
นะอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่ารัก
อือฮึ
แล้วเมื่อเช้ามันก็ทำให้ป๋า คิดได้มีข้อคิดอีกอย่างหนึ่งนะเรื่องของฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ เมื่อเช้าลูกศิษย์กลุ่มหนึ่งพยายามจะเดินข้ามน้ำ
น้ำเชี่ยวตอนนี้
น้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยวแล้วเขาพยายามจะเดินข้ามน้ำ เขาก็ถามป๋าว่า ระหว่างข้ามน้ำต้องอธิษฐานอะไร ป๋าบอกไม่ต้องเอาสติ ประคองตัวเองให้มันข้ามไปให้ได้แล้วกัน พูดยังไม่ทันขาดคำป๋าเดินหันหลังมาปุ๊บล้มไปแล้ว
อืม
เกือบไหลไปถึงน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
ตัวเบาขนาดนั้น
<laughs> น้ำมันแรงน้ำมันแรง
น้ำแรงขนาดนั้นอ่ะ
มันก็ทำให้เรารู้ว่าบางครั้งเนี่ยที่เราตาโตเราเคยคุยกันมีรองเท้าเป็นเครื่องมือใช่ไหม
อืม ค่ะ
มีฮวงจุ้ยเป็นเครื่องมือ
อืม
ทำให้ฟันฝ่าอุปสรรคได้ ทีนี้บางครั้งเนี่ยเราไม่ประเมินกำลังตัวเอง
อืม
เราเป็นคนเดียวเนี่ย
ค่ะ
อาจจะไม่รอด
อืม
ก็ต้องมีคนเพื่อนสองคนมาช่วยพยุงปีก
อืม
แล้วก็ประคับประคองกันไป
ค่ะ
แต่ใจแกสู้ไม่ยอมหันหลังกลับ
อืม
เดินต่อไปอีกก็จนข้ามได้สำเร็จเหมือนกันแต่ว่าต้องมีเพื่อนเนี่ย
อืม ค่ะ
ชุดที่แล้วที่เรามาน่ารักจูงมือกัน
อืม
เนี่ยไปได้ทั้งสำเร็จทั้งทีม
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ไหมเหมือนกันเวลาเราเข้ามาในการเรียนถ้ามีกลุ่มมีคนที่ให้คำปรึกษาอาจารย์เขาถึงมีทีมงานให้ไง บางครั้งอาจารย์เข้าใจว่าเรามาโดดๆอะ
อืม ค่ะ
เราไม่มีความรู้
อืมฮึ
เราอาจารย์เขาก็เลยมีทีมงานให้คอยเป็นที่ปรึกษาคอยเป็นพี่เลี้ยงให้ก็เหมือนคอยประคองนี่แหละ
ค่ะ อืม
ให้เราข้ามไปแต่ว่าเราเองต้องมีใจ
ค่ะ
ที่จะไปด้วย ใช่ไหมถ้าเราถอยเงี้ยพี่เลี้ยงก็ไม่รู้จะช่วยไง
วันที่ตาโตมาไลฟ์
อืม
แล้วตาโตเดินไปก่อนคนแรก
อืม
ทีนี้มันถือไลฟ์อยู่
เออ
เราตั้งใจที่จะข้ามไป
อืม
ใจตาโตนะจะต้องข้ามไปให้ได้แต่เพราะว่าลงไปถึงอ่ะยังไม่ถึงครึ่งเลย
อืม อืม
น้ำแรงมากแต่ด้วยหน้าที่
อืม อืม
ที่เราจะต้องไลฟ์แล้วข้ามไปให้ได้เพราะเราพูดคำว่าข้ามไปด้วยกันนะคะ
อืมอืมอืม
ตอนนั้นใจนะ อาจารย์คะ
อืม
ขอให้ตาโต ผ่านน้ำที่ไหลเชี่ยวเนี้ย
อืม
ไปให้ได้แล้วพาทุกคนที่กำลังอธิษฐานพร้อมกันเนี่ยไปให้ได้
อืมอืม อืม
มันก็ดูเหมือนเบาขึ้นป๋าฉันข้ามไปก่อนได้อันนั้นเนี่ยคือแบบว่าท่านอาจารย์ช่วย
เออ เออ อ่าเนี่
อธิษฐาน
ยนะเห็นไหม
แรงจริงๆ
เออ
อืม
มันก็มีวิธีคิดอะแล้วมันขึ้นอยู่กับมุมมองอย่างที่ป๋าบอกแหละอะไรที่มันเป็นบวกอะไรที่มันสร้างกำลังใจให้แก่กันและกันได้เนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็เป็นเรื่องที่เราควรจะทำ
ค่ะ
อืม
อ่า
นะ อ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวได้เวลาแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
พรุ่งนี้นะก็เราก็จะมี งานถ้ามีโอกาสตาโตเขาจะเก็บภาพไปฝากแล้วกันนะเราคงไม่ได้ไลฟ์ให้ท่านดูนะ
ค่ะ อ่าอ่าอ่าต้องเป็นส่วนบุคคลนิดนึงสำหรับคนที่เขามาทำพิธี
แต่ว่า ใช่ใช่เพราะว่า เราจำกัดคนเข้าด้วยไงเราไม่ได้ให้ทุกคนเข้ามานะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่าฮะ
ก็เข้าใจนิดนึงเพื่อโซเชียล
อืมคือพรุ่งนี้ตาโตตั้งใจว่าฮวงจุ้ยรับอรุณ ตาโตก็จะมาไลฟ์เพราะว่าป๋าจะต้องพา
พาคนที่ทำแซกีเนี่ย
ทุกคน อ่าฮะ
มาตอนเช้ามาดูแล้วอธิบายให้เขาฟังก่อน
ใช่
เขาจะได้อิน
เออ
นะแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าเวลาอาจารย์ให้ของไปเนี่ยเวลาเขาลงไปแล้วเขาจะเกิดความสุขนะ
อืม ค่ะ
อย่าลืมนะคนที่ดูไลฟ์แล้วพรุ่งนี้จะทำแซกีนะเวลามาทำเนี่ยต้องมีความรู้สึกเบิกบานมีความ
อืม
สุขแล้วก็มีความคิดที่เป็นบวกว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จอิ่มเอมอย่างเนี้ยเราจะได้พลังที่เป็นมงคลเต็มที่
อืม ค่ะ อ่าฮะ ถ้างั้นพรุ่งนี้ช่วงเวลาโดยประมาณ7 โมงนะตาโตขออนุญาตให้ฮวงจุ้ยรับอรุณเป็นไลฟ์